สิบเอ็ดบทสวดมังคละสุตตังอเสวนาจะพาละนงังปัิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานางังเอตัมมังคละโมตัมมังปฏิรูปะเสสะวาโสจะบุเพจะกัต ปุญญยายตาอัตตสัมมาปรินิธิจะเอตัมมังคลมมตัมมังภะโหสจ,จังจะสิปปัญจะวินายโยจะส,ขสุขิโตสุภาสิตาจะวาจะยาวาจา เอตัมมังคลโมตม,มังมาตาปิตุอุปถานังปุตตาทารัสสังขโหอาณากราจกรัมมันตาเอตัมมังคลโมตม,มังทานันจะธรรมะจริยาจะญาตการนันจะสังขโห อาณวัชานิกรรมานิเอตัมมังคละมุตัมังอาลติวีลติปะปาวัชปานาจัสมยัสมโมอัปปมาโทจะทำเมสุอัตมังคละมุตัมังคาลโวจะนิวาโตจะสันตุ ทีจะกันยุตาเกาเลนะธรรมสวรังเอตัมมังคละโมตมังหันตีจะสุวัสดิตาสมนานันจะทัศนังกาเลนะธรรมะสากัจฉาเอตัมมังคละโมตมังตัพุจจะ ุมมะจริยันจะอรลิยะสจจานะทัศสสนังนิพานะจัจจิจิริยาจะเอตัมมังคลโมะตมังพุชจัสมะโลกะทรมเมหิจิตตังยะสะนะกัมปติอโสกังวิละชังเขมัง เอตาม,มังคะลมุตม,มังเอตาทิสานิกตะวานะสัพพัทะมะปะราชิตาสัพพัทสุทิงคันฉันติตันเตสังมะคะลมุตม,มันติสิบสองบทสวดะละตะนะปลิตยังกิงกิวตัตตงอิทาวารุ รังวาสักเคสวายังรัตนังปณีตังนะนโนสมังอัจจิตถาคตเะอิธรรมปิพุทธทรัตนังปณีตังเอเตนะชะเจนะสุวัติโหตุขยังเวลาคังอมะตังปณีตังยัตถคา สักกะยะมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัจจิกิกินจิอิธัมปิธัมเมตะรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหติยัมพุทธะเสโทปริวาระยิสุจิ สมาธิมานันตะลิกันยะมาหุมสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติอิทัมปิทัมเมตะละนังปนีตังเอเตนะจจจนะสุวัชิโหตุเยปุฆลาอัจฉสตังสัสตถาจัตตาริเอตานิยุ ยุคานิโอติเตทักขีเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตส,สุสุนานิมหัมพลานิอิทัมปิสังเกตละตนังปรีตังเอเตนะสัจเชนะสุวันทิโหตุเยสุปายุตามะนะสาทัตเนนะ นิกาโนโคตมะสาสัพนมหิเตปติปตตาอะมะตังวิขายค่ะสัทธามุธานิพุติงผู้ฉะมานาอิธรรมปิสังเกตละตะนังปะนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวรรณทิโหตุ ขีนางปุรานังนวังนตทิสัมภวังวิละตะจิตตะยะติเกภะสมิเตขีนะพิชาอาวิลุหิตฉันธานิพันติทีรายะถายัมปทีโปอิธรรมปิสัเะะงเครตนังปณีตัง เอเตนะ,เนะสัจเชนะวิสุวิชิโตุบทสิสามบทสวดธรรมะสพัพพวันอัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปัชาอัตตทัตัสัปุสัสสัิจังสยาตะจาริโน นววทิวะคันทะโพนมาโรสะพมนุนาชิตังอปะชิตังกะอิรลาตัถารูปสะสันตุนงบิบสีบทสวดเกตุตะสูตรภาสิตามิทางเตนะพัขวตาชะนะ ตาปัสตาอาละห์ตาสัมมาสัมพุทธเธนะเอตะตุมหมาอนุสเวนะมาปะลัมมะปะลายะมาอิติกิรายะมาปติสกะสัมปธาเนนะมาตักระเหตุมาณนะยะคะะหนะมาอากา ละปาลิวิตกเกนมาทิจินิสทานัคันติยามาพัพารูปตายะมาสมาโนโนฆารูยะถาตุมเหเหอัตนาวะเนยชะยะถา อีเมธรม,มาอากุสลาอีเมธรรม,มาสาวชาอีเมธม,มาวิรูขะระหิตตาอีเมธรรม,มาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวติัตันติอัตตุเมเหตุมเมเหปัชะเหยยถา ยะถาตุมเหอัตนาวะชาเนยยถาอิเมธรรมาปุสลาอิเมธรรมาอนุวัสาอิเมธรรมาวิยุปสันถาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาเหตายะสุขายะสังวัตติอัตตุมเหเมเหอุปสัมปชะ วิหะเรยาถาติสิบห้าบทสวดปเนยสุอุปนิยติชีวิตะมังปะมายุขลูปนิตตสะนะสันติตานาเอตังพยังพละนีเปขมาโนบุญญาณิ กิระถาสุขาวหานิอุปนิยติสัมวิตามัมปะมายังชะรูปะนิตตะสันติตานาเอตังพยังมะละเนมิกมาโนโลกามิสังปชะีิสันติเปนโค โยธักายยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสะเตตัสสุขายโติยัมชีวะมาโนปการโรติบุญยัมธัมโมหาเวลัคติธัมมะจาริธัมโมสุกิโนสุขมาวะหาติ เอสานิสังโสธรรมเมสุกินเนนาคุนาติงขันฉันติธรรมจาริสเพสังขาอนิจาติยะถาปัญญายะปัตสติอัฏนิพินทะติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสเพสังคาลาทุกขาติ ยะถาปัญญายปสติอัตนิพินทติทุเขเอสะมัคโควิสุทธิยาสัพเพธรรมานตตาติยะถาปัญญายปสติอัตนิพินทติทุเขเอสสะมัคโควิสุทธิยา สิบหกบทสวดอนันตปันักชาดกปันักกันฐานเมเกผู้ติยังอาหุตักตักกิกาเอตัญญายะเมทวีตังคันเหยยะอปันักกันพระหงเวสรนังยันติปภะตานิวนานิจะ อาลามาลุขเจตยานิมนุสสะพยตัิจิตาเนตังโขสละนังขีมังเน,นตังสละนังมุตมังเน,นตังสละนะมาคัมมะสภะทุกขาปมุจติโยจะพุทธจะธรรมจะสังฆจะสละนังขะโตจัตตาลิ อริยสัจจานิสัมมัตปัจชะยะปัจสติทุกขังทุกขะสมุปาทังทุกขัสสะจะอติกะมังอริยันจะอัตติจังทุกขุปสมะคานิมนังเอตังโขสละนังเขมังเอตังสละนักุตรมัง เอตังสัลนะมาคัมมะสพะทุกขาปมุตติสิบเจ็ดบทสวดพักเทกัลตะนะคาถาอาิตังนา,นาวาขะเมยะนปะปฏิกังเขอานาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสงคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งสิ่งที่ยังมาไม่ถึงอทัติตัมปะหีนันตังอปตันจะอนาคตังสิ่งในร่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปจุปเนยโยะโยธรรมะ ตถาทถวิปัสติอสังหิลังอสังปังตัมวิธามะนุรูหเยก็บุคคลใดเห็นแก้งทาปัจจุบันไม่งอนแง่น,งนไม่คอนแคนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญนั้นเนื่องเนื่องให้ปุกป่งเธออจชเสวะจิมา ตปังกูชัญยา,าละนังสุเวพึงทําความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนหะฮิโนสังคัรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้เป็นเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีเกียรเราทั้งหลาย เอวันวิหาริมาตามบินอโหรัระณะมะตันทิตังตังเวพภะคเทกะรัตติโตติสันโตอาจิงคเตม,มุนีติพระมุนีผู้สุบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหลว่า ผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแลสิบแปดบทสวดเอ้สิบแปดบทสวดพีนหัหปัญจเวิคณปะปัญหาเชลาธรรมโมมหิฉลังอนติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาทิรรมโมมะหิพยาธิอณติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมนาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาลณะ,ะธรรมโมมหิเมลานังอณติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะรู้ผลความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปียเยหิมะนาเปหินานาพาโววินาพาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพาาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมะสกุหิกรมมทายุทายาทูกรมมะโยนิ กรรม,มพันธุกรรม,มปฏิสระนุเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแนมเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศายัยยังกรมงกรมมังกลิสามิอลยานางวาปะกังวาตัสทายาโทรพระวิสามิ เราทำกรรมมนในไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหฮหิอภิหังปัจจเวคิตตพังเราทั้งหลายควรพิจาราอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิอ 19บทสวดเทวตาอุยโยชนักขาถา <c oughs> ทุกขปตต,ตังทุกขปตตาจะนิทุกขาพระยปตตาจะนิพรยาโสกปตตาจะนิสโสกาโหตุส เทปิปานิโนอิตวาวตาจะอมเหหิสัพพตังบุญยะสัมปะธรรสัเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติทิฏยาทานังทัทันตุทัทายะสีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาพิรตตาหงตุกขันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระลัพต,ตาปัญเจกานันจะยังพลังอะรหันตานันจะเตเีนะลักขะพันธามิสัพสูยี่สิบบทสวดเทวตาปัตตา,านะ คาคาถาอันทะมะยังตัตตานะคาถาอยู่พระนามสยียาเทวตาสันติวิหาลควาสิณีทูเปมะเลโฮทิมะเลตะหิงตะหิงตาธรรมธาเนนะ วันตูปูชิตาโซจิงกะเลนเตทะวิหาระมันทะเลเทลาจะมัททะมาณภากาจะพิกโวสารามิกาทานปฏิอุปสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสัมปะณภู ตาสุขิตาพระวันตุเตชลาผุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทสาตาอัฏฐบปยป,ปาตติกานิยายานิกังธรรมะวะลังปฏิจเตสเพปิทุกขสะกะโลนตุสังขยัน หาตุก,กิลังสตังธรรมมงธรรมัพลาจักบ,บุคลาสังโคโหตุสมัคโควะอัธยะจหิตายะจะัอัมเหลักขะตุสะพะโมสัเพปิธรรมจาริโนพุทธิทิงสัมปะยุเนยามายามะ มเมอะริยยป,ปะเวทิตาเอเวทิตยิเอ็ดบทสวดสัพพปติธานคาถาหันทะมยังปฏิธานคาถาโยพระนาม,มสีปุยนสิธานิกตัสสะ ยานันยานิกตานิเมเตสนจะพาคิโนหูตุสตานันตาปะมานก,กาเยปิยาคุณาวันตาจะมัหังมาตาปิตาทะยูทิชา,าหามียปะยะทิสาวาอันเยมัดตัดตเวนิน โนสตาทิขันติโลกสมิเตกุมมาจะยุโยนิกาปัมเจกะกะจตุโวกาลาสังสลันตาภะขาว,วาักภเวีญาติเยปจิธานามเมอนุโมทันตุเตสยัน เยกิมังนปัสสานันติเทวาเตสังนิเวทะยมมะยาทินนะบุญญานันนันอนุโลทะนะเหตุนาสัพเพสตาสธาโหตุอเวลาสุขิชีวิโนเขมาปะทันจะ โปโตุเตสาสาสิชะมะตังสุภาสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนของบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้แลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเราได้เป็นที่รัก ผู้มีคุณมีมานาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นการและมีเวรกันตั้งแต่อยู่ในโลกเกิดในภพสามเกิดในเกิดในกำเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เราได้ทราบการให้บุญของพระพุทธเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดกับสัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของพระพเจ้านี้ขอเทวดาทั้งหลายจงแจ้แก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลาย ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถอด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสง์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้พัก ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอหวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดไตรยยา,ยายมนม์และพระธรรมเหล่านี้เมื่อนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและสิงและวัตถุงมงคลพระกิ่งภัยลีพี่นาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพยานาสังวรวัดวรนิเวศตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สารสิงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตจงเปี่ยมด้วยพานุภาพแห่งประษิศและคำวยกรในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอน